กราบสวัสดีครับ ผมหวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมนะ วันนี้ที่ท่านผู้ชมรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ เราจะสิ้นสุดการรอคอยกันก็วันนี้แหละนะ วันนี้นะ ก็อยู่กับเจ้า จะเรียกมันว่าอะไรอ่ะ <laughs> คือไอ้คันเนี้ยผมไปได้มามันเป็น VR 3JF แม่งก็หนีไม่ค่อยจะพ้น 2JK 3JF คือมันไม่ใช่ TZ แท้ๆนึกออกไหมนะครับ แต่ว่าแปลง TZ เป็น VR แปลง TZ คันเนี้ย ได้มาก็ลุ้นๆ แต่ว่าก็โชคดีหน่อยที่ว่ามันใส่ก้าน 3RR มานะครับ นั่นหมายความว่าลูกปืนข้างแข้งเนี่ย ลูกปืนข้างแข้งข้างข้อเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลูกปืนตัวใหญ่แล้วมันหาง่ายนะ แล้วข้อก็เป็น TZ ไปแล้วเนี่ย มันก็จะง่ายต่อการซ่อมบำรุงแล้วก็การเปลี่ยนหาอะไหล่นะครับ มันจะง่าย ทีนี้ กูได้มาปุ๊บกูลงถึงบ้าน แยกเลย นะครับ ผมได้ทำการแกะ เสื้อฝานะได้แกะเสื้อฝาออกไปเช็คนะครับ คือมันแยงมาแม่งแยงมาแบบ มันก็ไม่เชิงทุเรศอะแต่มันไม่สวย มันไม่สวยตรงใจผมว่าเดี๋ยวคลิปแยงเสื้อเรามาคลิปหลังนะครับ เดี๋ยวจะจัดให้เจ้าคันเนี้ยรายละเอียดคร่าวๆมันก็จะเป็น VR ที่แปลง TZ เห็นเขาบอกผมว่า เจ้าตัวเนี้ย ไส้เกียร์นะครับ จะเป็นของ TZM แล้วก็ ทะลึ่งใส่มอเตอร์วาล์ว TZM มาด้วยนะ <laughs> คืออย่างนี้ท่านผู้ชมมอเตอร์วาล์ว TZM ถามมันใส่ได้ไหมมันใส่ได้ แต่ว่าการเปิดปิดวาล์วเนี่ยมันจะไม่เหมือน TZR นะครับ เพราะว่า TZM เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็สังเกตไม่ผิดเนี่ยคือมัน จะปิดลึกกว่านะครับ มันจะปิดลึกกว่า TZR พอสมควรเลยแต่ระยะเปิดก็จะพอๆกันแต่ว่าเหมือนองศามันไม่ได้กันนึกออกไหมนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเราใส่เสื้อฝาประกอบนะ เดี๋ยวอันเนี้ยผมจะมาลื้อนะครับ จะมาลื้อฝาคลัตช์ดูความเรียบร้อยข้างในนะ คือหลักๆเนี่ยเจ้าคันเนี่ย เจ้าของเก่าเขาน่าจะฟิตมาพอสมควรนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมก็ดูจากพวกแข้งเห็นไหมมันมีความสะอาดนะครับ แล้วก็ก้านเนี่ยค่อนข้างจะใหม่ นะโยกได้ไม่เยอะแล้วก็แผ่นลีดข้างในเนี่ยใหม่นะครับ ก็อาจจะการันตีได้ว่าเขาทำเครื่องมาแล้ว แล้วก็เป็นชุดหน้าเล็กชุดหน้าเล็กเนี่ยจะ ลองบูทนะครับ ถ้าเสียงไม่ถึงก็ขออภัยด้วยนะ เพราะ กูไม่รู้จะทำยังไงให้เสียงมันถึงไม่รู้จะพูดให้มันดังๆยังไงนะครับ ก็ฟังกันเอาแล้วนะ ตั้งใจฟังกันเอา นะครับ ก็อันเนี้ยมันจะลองบูทมา แล้วก็มี FC ท่านหนึ่งเมื่อเร็วๆเนี้ยทักมาถามผมว่า เขาใส่น่าจะเป็นชุดหน้าแบบนี้มั้งเนี่ย ชุดหน้าโซนิกแปลงบูทใช่ไหม จำไม่ได้แล้วเขาถามว่าอะไรบ้างทีนี้เขาถามว่าเขาใส่พวกเพลาพวกอะไรเงี้ย แล้วเหมือนกับว่าพอมันบีบแล้วโช้คมันไม่กดตัวหรือไงไม่รู้นะ คือท่านผู้ชมต้องทำความเข้าใจกับการใส่บูทแผงคอนะครับ ต้องทำความเข้าใจกับการใส่บูทแผงคอก่อนว่า องศาล้ออ่ะ องศา องศาโช้คนะครับองศาโช้คมันไม่เท่ากับของเดิม 100% อยู่แล้ว แล้วมันก็จะไม่เท่ากับของเดิมโซนิกด้วยซ้ำเพราะว่าแผงคอเนี่ยของโซนิกหรือว่าของ TZRVR เนี่ยมันไม่มีความเท่ากันครับมันไม่เท่ากันพอมันไม่เท่ากันสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความห่าง พอมันห่างแล้วเนี่ยล้อมันก็จะดิ้นสิ่งที่เราจะแก้มันก็คือรองบูทนั่นเองนะครับก็อันนี้เห็นเขาว่ามันเป็นชุดหน้าเหมือนของเวฟหรือไงไม่รู้นะอันเนี้ยก็บอกไม่รู้ของเวฟหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะเหมือนของโซนิกซะมากกว่านะอ่ะตีว่าของโซนิกก็ได้แต่จานมัน4รูกูว่าน่าจะเป็นดุมเวฟนะครับ ทีนี้นี่ท่านผู้ชมเห็นนี่ไหม นะครับคือการทำบูทอย่างเงี้ยเนี่ยมันทำเพื่อแค่ให้ใช้ได้เนอะว่าแค่ให้ใช้ได้เป็นพอถ้าใครต้องการสวยงามยังไงงบมึงบานแน่นอนครับงบบานแน่ๆถ้าเอาแค่ใช้ได้ก็แบบนี้นี่ก็คือไปหาอะไรก็ได้ที่มันเป็นเหล็กหรือเป็นมีเนียมที่ว่า แกนล้อสอดเข้าได้แล้วก็พอดีกับฝั่งนี้แล้วถามว่าเอาอะไรเป็นหลักใช่ไหมเอาคือศูนย์นะครับศูนย์ข้างหน้าตรงนี้ถ้าใส่บางโคนจะดูง่ายถ้าไม่ใส่จะดูยากนะถ้าใครใส่บางโคนเนี่ยจะรู้เลยว่ามันกลางไม่กลางเราสามารถขยับล้อเราสามารถหนุนบูทนะครับหนุนบูทให้มันอยู่กึ่งกลางได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันหนุนมาสองข้างเลยนะ ซึ่ง VR คันเก่าผมก็ทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าการลองบูทแผงคอ มันประหยัดเงินก็จริงแต่มันยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับมันไม่เหมือนกับการย้ายแผงคอเนอะป่ะที่ว่าเอาแผงคอแดดหรือว่า LS อะไรเงี้ย ตัดแกนกลางของ TZ ไปใส่ ซึ่งอันนั้นอ่ะมันจะพอดีเป๊ะๆของมันเลยนะครับแต่ว่ามันข้อเสียคือมันล็อกคอไม่ได้แล้วก็มันใส่ปุ๊บเนี่ยแม่งลงตัวทุกอย่างเลยไม่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ว่าราคามันก็ จะสูงกว่าเพราะคุณต้องมีแผงคอ2ชุด นะจบไอสัตว์เดี๋ยวยาว ก็คิดถึง FC ทุกท่านเหมือนกันนะครับที่หายไปก็หายไปหารถนี่แหละ ไม่ได้หายไปไหนคือ เอาจริงๆนะถ้าไม่ติดว่า FC Yamaha เยอะเนี่ยกูก็จะไปเล่น RGV กับ DAT แล้วนะเพราะว่ารถมันหาง่ายและราคามันถูกกว่านะครับเจ้าคันนี้ผมได้มาในราคา 7,000 นะ มีเล่มใช่ถามว่าคุ้มไหมก็มันก็ไม่มีชุดสีอะแล้วก็มี เนี่ยมีใครเอาไหมหน้ากากอะมีหน้ากาก แล้วก็อะไรวะ โครงหน้าไม้เห็นไหมโครงหน้าไม้หน้ากากนะครับแล้วก็มีท่อเลส1ใบผมขายนะผมขายอันนี้ผมขายเพราะว่าผมจะเปลี่ยนไปใส่อย่างอื่นนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวจะทิ้งอะไรให้ดีวะ ทิ้งเฟซไว้ให้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาขายหลักร้อยขายไม่แพงหรอกเพราะราคา TZVR มันก็แพงกันอยู่แล้วนึกออกป่ะแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเล่าคลิปหน้าดีไหมหรืออยากจะฟังกันคลิปนี้เลยว่าประสบการณ์ที่ผมไปเจอในกลุ่ม TZ แม่งเป็นยังไง อ่ะเผื่อใครอยากฟังใครไม่อยากฟังข้ามไป คืองี้ ผมไปเจอในกลุ่มมาไปหาดูรถในกลุ่มนี่แหละแล้วทีนี้มันมีพ่อค้าโพสหารถประมาณว่าแบบล้มโปรเจกต์ไม่ปั้นต่อแล้วจอดทิ้งนึกออกว่าซึ่งพ่อค้ามันก็ต้องหาราคาต่ำกว่า 5-6 พันอยู่แล้วถูกไหม ทีนี้กูเข้าไปดูคอมเมนต์เห็นคอมเมนต์แม่งขึ้นแบบโอ้เป็นสิบสิบเลยนะเป็นสิบสิบคอมเมนต์เลยผมเข้าไปดูโอ้โหไอสัตว์เกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะพ่อค้ามาขายให้พ่อค้ากันเองเว้ย <laughs> คือแบบคือแม่งเป็นเหี้ยแม่งเป็นเรื่องที่น่าขำมากอ่ะคือแบบคือมันไม่มีคนล้มโปรเจกต์แล้วมันก็ คือมันไม่มีรถจอดทิ้งจอดทิ้งจอดขว้างคือมันไม่มีเข้าใจป่ะคือมันในกลุ่มอ่ะในกลุ่มยามาฮ่าที่ผมไปสังเกตมา มันมีแต่พ่อค้าทั้งนั้นเลยมันมีแต่พ่อค้าที่ขายอะไรเองแล้วก็ซื้อกันเองอะไรประมาณเนี้ยมันไม่ค่อยจะมีคนนอกอย่างผมที่ไม่ใช่พ่อค้าแล้วเข้าไปซื้อของเข้าใจป่ะคือไอ้คันเนี้ยผมก็ซื้อมาจากพ่อค้าเหมือนกันเขาก็เป็นพ่อค้าแต่ว่าเขามีงานประจำคือไม่ใช่เป็นพ่อค้าประจำเนอะว่าเขามีงานประจำของเขาเหมือนว่าเป็นพ่อค้าเป็นงานอดิเรกเนี่ยขายของขายรถขายอะไรเงี้ยเป็นงานอดิเรกของเขานะครับ ก็นั่นแหละก็เลยอาจจะได้ราคาถูกมาหน่อยแต่ก็ไม่รู้นะ ก็ดูจากสภาพมันก็พอได้ว่าเครื่องฟิตมาก็โอเคอะนะครับก็นั่นแหละมันตลกในกลุ่มคือมันมีแต่พ่อค้ามันไม่มีคนแบบ มันไม่มีลูกค้าพูดง่ายๆมันมีแต่พ่อค้าซึ่งแบบโอ้ยเฮียแล้วราคาแม่งไปไกล ผมมีกลุ่มนะผมมีกลุ่มใครที่ยังเล่น VR TZ อยู่นะครับก็สามารถเข้ามาในกลุ่มเพื่อพูดคุยกันได้แล้วในกลุ่มมันมีแชทด้วยนะผมก็ไม่รู้ทำไงไออาร์มันทำให้ผมแล้วมันขึ้นเป็นกลุ่มแล้วก็มีคนคุยกันในกลุ่มอ่ะ มันเป็นกลุ่มในเฟซและในกลุ่มก็มีแชทกลุ่มอีกทีเนี่ยหรอว่านั่นแหละมันมายังไงก็ไม่รู้นะครับก็สามารถเข้ามาคุยแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้ นะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมแล้วกัน โอเคไปนี่กูโม้จะ10 นาทีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยยังไม่เข้าเรื่องเลย ก็เนื่องจากไม่ได้เจอกันนานก็หวังว่าท่านผู้ชมยังเล่นกันอยู่นะแต่โพสในกลุ่มก็คนเล่นรถมันก็ยังมีอยู่นะมันยังมีอยู่ทีนี้ถามว่าถ้าราคาอะไรแม่งแพงอ่ะ เราจะทำยังไงเราก็ต้องปรับตัวอยู่กับมันท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าราคาแม่งคงไม่ลงแล้วล่ะแล้วคนธรรมดาแบบพวกผมอย่างเงี้ยที่แบบเอารถมาปุ๊บแล้วก็เอาอะไหล่แยกขายแบบ ขายทิ้งหรือว่าขายออกไป ขายแบ่งปันกันอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วมันมีแต่พ่อค้าที่ขายเพื่อเอากำไรทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้ นะครับก็ต้องปรับตัวอยู่กับมันเช่นคุณอาจจะหันไปซื้ออะไหล่ Lazada หรือว่าอะไหล่ตามตลาดนัดแทนนะครับแบบนั้นเพราะว่าอะไหล่ตลาดนัดก็ค่อนข้างจะเกลื่อนแต่ว่าราคาก็อาจจะไม่หนีในกลุ่มเท่าไหร่เพียงแต่ว่าในตลาดนัดเวลาเจอเราสามารถต่อราคาได้มากกว่าในกลุ่ม นะครับโอเคมา เดี๋ยวผมจะรื้อชุดข้างนะครับนี่ผมจะรื้อชุดข้างมาดูว่า ข้างในมันเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าขยัดไส้ TZ มาแล้วนะครับผมจะแกะดูว่ามันเป็นคลัตช์5เสาหรือเปล่านะ แล้วก็ เนี่ยพวกน้ำแซมท่อน้ำแซมโก้เนี่ยกูเบื่อมากเลย อ่ะอันนี้นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกจะเรียกว่ายังไงอ่ะ เขาเรียกว่า ผมจะเรียกว่า เคล็ดลับความเหนียวแล้วกันนะใช่มันคือปั๊ม Autolube TZM เว้ยนะมันคือเคล็ดลับความเหนียวเดี๋ยวถ้าไม่ลืมเดี๋ยวเรามาต่อกัน part อื่นนะนี่กูแค่โม้กูยังไม่แกะนี่แม่งจะ10 นาทีแล้วกูไม่รู้จะตัดให้แม่งเหลือกี่นาทีนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยข้างในกันว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับ ทีนี้ก็น่าจะหายคิดถึงกันแล้วนะเราจะมากันแบบยามาฮ่าเต็มระบบกลับมาเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะผมอยู่สุพรรณก็ยังรับงานเหมือนเดิมนะ บางคนเนี่ยคือคนติดต่อผมมาเยอะมากแต่ว่าไม่มากันสักคนเลย ไอ้เหี้ยอยู่ไกลมั้งกู นี่นะท่านผู้ชมเบื้องต้นนะครับน้ำมันเครื่องยังใสกิ้งอยู่นะ ยังใสกิ้งใหม่ๆอยู่เลยนะครับแต่เสียดายผมต้องถ่ายทิ้งว่ะ ถึงจะไอ้เหี้ยก็ดูกระแป๋งดิแม่งไม่น่าเก็บเลย นะครับไม่เป็นไรน้ำมันเครื่อง2จังหวะมันก็ไม่กี่บาทหรอก สั่ง Lazada ก็ได้นะใครไม่ซีเรียสก็ นะครับแสดงว่าคันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำรั่วเข้าเครื่องอันนี้ไม่มีเราก็ตัดปัญหาเรื่องน้ำออกไปนะครับ เดี๋ยวจะแกะพวกชุดข้างนะแกะน็อตแกะอะไรออกนะครับเพื่อผ่าดูข้างในกัน อย่างหนึ่งประเก็นขาดละ โอเคนะครับอย่างน้อย เจ้าของเขาก็คนขายก็ไม่ได้โกหกว่าใส่คลัตช์ TZ มานะครับอันนี้เป็นชุดคลัตช์ TZ นะ เป็น เฟือง TZ เลยนะครับนี่ก็ใช่นะ ไอ้นี่ทำไมเขาตั้งมาแค่นี้วะ ไอ้เจ้าน็อตตัวนี้ออกมาเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าใส่ลูกปืนไป2ตัวหรือเปล่านะ เพราะปกติมันไม่น่าจะออกมาเยอะขนาดนี้นะ ดูคัดดิโอ้โหไอ้เหี้ย น่ะอะไรอะกูได้งานอีกแล้ว ดูท่านผู้ชม โอ้โหมันฟิตเครื่องยังไงของมันวะ ไอ้เหี้ยฟิตเครื่องไม่อัดคลัตช์เนี่ยนะ ไอสัตว์อัดแค่ไม่กี่ร้อยเนี่ยอัดไม่ได้ ให้ตายเถอะ กูต้องถอดไปอัดอีก เนี่ยท่านผู้ชมดูแม่งจะหลุดอยู่แล้วมั้งเนี่ย ไปงานอีกแล้ว อ่ะนะท่านผู้ชมเดี๋ยว คลิปนี้นะครับเรามากันแค่นี้ก่อนเพราะว่าผมจะลื้ออันนี้แหละจะลื้อมาดูพวกคลัตช์นี่แหละ ก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วยนะครับ ว่ามันต้องมีสักอย่างมีปัญหา นะคืออันเนี้ยฟิตเครื่องแต่ฟิตไม่เต็มระบบนะ เพราะคลัตช์มันยังอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ย เอาละท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ